เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมาคมศิษย์เก่าพยาบาลสภากาชาดไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จัดงานวันชุมนุมศิษย์เก่าพยาบาลสภากาชาดไทย โดยนางสายทิพย์ อานโพธิ์ทอง นายกสมาคมศิษย์เก่าพยาบาลสภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีเปิดงานครั้งนี้ พร้อมด้วยผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย ร่วมงานในครั้งนี้ด้วย ณ หอประชุมศักรินทรภักดี อาคารสิรินธรานุสรณ์ หกสิบ พรรษา ชั้น สาม สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย กิจกรรมช่วงเช้ามีพิธีทำบุญ เจริญพระพุทธมนต์ และถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นได้จัดพิธีถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ต่อด้วยการแนะนำคณะกรรมการบริหารสมาคมศิษย์เก่าชุดปัจจุบัน มอบโล่กิตติมศักดิ์และเข็มเชิดชูเกียรติ แสดงความยินดีสำหรับศิษย์เก่าดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศิษย์เก่าที่นำชื่อเสียงมาสู่สถาบัน และศิษย์เก่าที่ได้รับเกียรติในตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง พร้อมทั้งมอบทุนการศึกษา ทุนอุดหนุนการวิจัย และทุนการศึกษาอบรมดูงาน นอกจากนั้นยังมีพิธีรดน้ำขอพรจากศิษย์เก่าอาวุโส การออกร้านจำหน่ายสินค้า รวมถึงกิจกรรมสังสรรค์และบันเทิงมากมาย สุรกิจภูลประดิษฐ์ถ่ายภาพและข่าว เฉลิมรัตน์น้อยกลาง รายงาน